สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยเนาะมาแบ่งปันนะคะ อ่า รอบนี้น้องหวึงขอลงคลิปเดียวรวมทั้งสามสูตรนะคะ พี่น้องจ๋าจะมีสูตรหนึ่งเนาะ สูตรหนึ่ง สูตรวัดใจ สูตรมัดรวมนะคะ น้องหวึงลงแยกเป็นอ่าสูตรสูตรให้ในคลิปเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าในคลิปเดียวกันเนาะอ่าก็ต้องขอลงแบบนี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าช่วงนี้น้องหวึงก็งานหลักก็ยุ่งเนาะ อ่า ดูคลิปเดียวได้สามสูตรเลยนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงจะแยกเป็นสูตรสูตรให้นะคะ เพราะว่าถ้าลงไปมัดรวมทีเดียวอ่าแต่ละพี่ๆแต่ละ เอฟ ซี แต่ละท่านก็ชอบแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเนาะ อ่าน้องหวึงจึงลงทั้งสามสูตรในคลิปเดียวนะคะ พี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากดูให้จบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงด้วยนะคะ อ่าฝากดู อ่าถ้ามีโฆษณาเนาะก็ฝากเปิดไว้นิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ เปิดทิมไว้ก็ได้พี่น้องจ๋าคันเห็นโฆษณา เห็นตัวเลขจึงกลับมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าก่อนไปรับชมเนาะก็ มาดูผลสรุปของแต่ละสูตรก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับอ่าของสูตรหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งเนาะงวดประจำวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อ่าน้องหวึงก็ให้เด่นไปที่ห้ากับเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นไปที่ห้ากับเจ็ดวิ่งรูดนะคะ อ่าน้อยเฉพาะกิจออกศูนย์เจ็ดสองนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์เจ็ดสองอ่า เจ็ดสองมานะคะ ตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นมานะคะ แต่ว่าสองมาในตารางกำลังวันเนาะ อ่าส่วนล่างเก้าสามนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าสามก็หลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษออกสี่สี่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าสี่หนึ่งก็ไม่มีเนาะมีแต่ห้าหนึ่งนะคะอ่าสี่มาตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่างสองหนึ่งน้องหวึงก็มีแต่สองในตารางกำลังวันเนาะส่วนปกติออกห้าสามสี่นะคะ ห้าสามสี่ก็ไม่มีเด้อพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ ล่างศูนย์ศูนย์ก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ห้าวันนี้ไม่มาซักตัวเลยเนาะพี่น้องจ๋า ดูเจ็ดก็มาแค่ตัวเดียวเนาะสำหรับสูตรหนึ่งนะคะ อ่า หกสองตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋าสองหกสองแล้วก็เก้าสอง เก้าสองก็หลุดนะคะ สรุปแล้วฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าคู่เดียวเนาะเข้าเฉพาะกิจบนนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆที่ตามสูตรหนึ่งด้วยเนาะไปเข้าเฉพาะกิจนะคะ เข้าตรงๆเนาะตัวที่น้องหมูชอบด้วยนะคะ อ่า ยังไงก็มาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบสี่นะคะ พี่น้องจ๋า ของวันที่ยี่สิบสี่สำหรับ อ่า ฮานอยสูตรหนึ่งเนาะ อ่า คลิปเดียวได้สามสูตรเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ช่วงนี้งานเยอะน้องหวึงก็ขอลง อ่า แบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า คลิป อ่า สูตรแรกก็จะเป็นสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ต่อไปก็จะเป็นสูตรวัดใจเนาะ แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ส่วนโค้งสุดท้ายกับเม็ดเดียวน้องหวึงยังแยกให้อยู่นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาดูตารางกำลังวันกันก่อนนะคะ สำหรับตารางกำลังวันสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ก็จะมีหกนะคะ มีเจ็ด มีเก้า มีสองนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ยลืมค่ะ พี่น้องจ๋า ลืมคำเตือนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องบึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกอ่า ตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะอ่าสำหรับทั้งสามสูตรเนาะ ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เพราะว่าแต่ละท่านก็ชอบ อ่า แตกต่างกันไปเนาะ ชอบสูตรไม่เหมือนกันนะคะ อ่า สำหรับตัวเด่นของสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นก็คือ สี่กับห้านะคะ สี่กับห้า ใครจะนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า นะคะ ส่วนห้า ห้าก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้า นะคะ สี่ห้านี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมยกลงมาด้วยเด้อ อ่า ส่วนชุดกันนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ ใครที่ไม่ชอบ อ่า ตัวที่น้องมึงจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถเอาเด่นวิ่งรูดมาจับกับตารางกำลังวันได้นะคะ อ่า แล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าตัวน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า คำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ อ่า พี่ๆ น้องหวึงอาจจะจับคู่ให้ไม่เข้า แต่พี่ๆจับในตารางกำลังวันอาจจะเข้าเนาะ มันดวงใครดวงมันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเรื่องแบบนี้เนาะ อ่า อันนี้สำหรับสูตรหนึ่งนะคะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตรหนึ่ง อ่า สี่ห้านี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมยกลงมาด้วยนะคะอ่าสำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงชอบสี่ห้าด้วยนะคะ สี่แปดนะคะ พี่น้องจ๋า ห้าเก้า ห้าหนึ่งนะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะ น้องหวึงชอบสองเจ็ดนะคะ เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อมีใครจะแคปเนาะอ่าสำหรับพี่ๆที่ตามสูตรหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ สำหรับสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะอ่าเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่า จดได้แคปได้นะคะ เดี๋ยวน้องหวึงจะไปสูตรต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปเดียวสามสูตรนะคะ แต่น้องหวึงแยกเป็นสูตรๆให้นะคะ อ่าเพราะว่า เอฟ ซี แต่ละท่านก็ชอบแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเนาะ อ่า ไปต่อนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ต่อไปเป็นสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าผลสรุปของสูตรวัดใจเนาะ สูตรวัดใจนอยเฉพาะกิจนะคะ ออกศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ดสองเนาะ ศูนย์เจ็ดสองน้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าก็หลุดไปเนาะอ่าส่วนล่างเก้าสามนะคะเก้าสามก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นที่สองของเจ็ดสองมานะคะอ่าส่วนตารางกำลังวันมีแค่เก้านะคะ พี่น้องจ๋าของเก้าสามนะคะ พิเศษบนออกสี่สี่หนึ่งอ่าเด่นสี่มานะคะ พี่น้องจ๋าสี่หนึ่งเข้าตรงๆนะคะ ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ ส่วนล่างสองหนึ่งเนาะเด่นที่สองมานะคะ แต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงหลุดนะคะ ส่วนปกติเนาะออกห้าสามสี่นะคะ พี่น้องจ๋าสามสี่ก็หลุดไปนะคะ ล่างศูนย์ศูนย์หลุดนะคะ ส่วน วี ไอ พี ออกสองหกสอง สองหกสอง หกสองสองหกก็ไม่มีเด้อพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ ส่วน วี ไอ พี ล่างออกเก้าสองอ่าน้องหวึงมีสองเก้าตัวที่ชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับเนาะ อ่าสรุปแล้วฮานอยสูตรวัดใจก็เข้าสองคู่นะคะ พิเศษบนเข้าตรงๆ วี ไอ พี เข้าล่างตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเรามาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบสี่เลยนะคะ อ่าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรวัดใจด้วยนะคะพี่น้องจ๋ายินดีด้วยนะคะอ่าใครโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยเด้อว่าอ่าโชคดีจากสูตรไหนนะคะพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้ของสูตรวัดใจงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมีสี่มีศูนย์เอาลืมเปลี่ยนปากกาพี่น้องเอ้ยเอาสีเขียวนี่แหละ เขียวเหนียวซับนะคะเอา สีเขียวก็เอาเนาะ อ่าส่วนตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าเด่นก็จะมีสามกับหนึ่งนะคะ อย่าลืมวิ่งรูดด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสามกับหนึ่งก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะอย่าลืมยกลงมานะคะ อ่าส่วนตัวเจาะมีสาม สอง สาม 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 หกนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้านะคะ อ่าชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมีสาม เก้า สี่ หก เจ็ด สี่ แล้วก็เก้า สองนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้สำหรับสูตรวัดใจนะคะมาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้ชุดกันนะคะ สาม หนึ่งก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะอย่าลืมยกลงไปด้วยนะคะ อ่าสาม หนึ่งน้องหวึงก็ชอบนะคะพี่น้องจ๋าสาม หนึ่งน้องหวึงขีดไว้แล้วนะ อ่าแล้วก็ สาม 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 หกหมักสามได้พี่น้องมือนี้ หนึ่ง เก้า อ่าส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงชอบสี่ หกนะคะ อ่าใครชื่นชอบสูตรวัดใจนะคะพี่น้องจ๋าจดได้แคปได้นะคะ อ่าถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า อ่าจดนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหวึงจะไปสูตรมัดรวมนะคะ โอเคเนาะอ่าน้องหวึงไปสูตรมัดรวมต่อนะคะ คงทันนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วน้องหวึงก็จะให้ดูแบบรวมนะคะ อ่า สูตรมัดรวมนะคะ สูตรมัดรวมค่ะดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋า อ่า สำหรับสูตรมัดรวมนะคะ อ่าวันที่ยี่สิบสามน้อยเฉพาะกิจออกศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดสามก็บ่มีเด้อพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะตารางกำลังวันก็มาแค่สามเนาะอ่าส่วนล่างเก้าสามเด่นเก้ามานะคะสามมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า แล้วก็เก้าสามเข้าชุดกันตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนพิเศษนะคะ สี่สี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งน้องหนุ่มก็ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็มาแค่หนึ่งนะคะ ส่วนล่างออกสองหนึ่งเนาะน้องหวึงมีหนึ่งสองนะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วนปกติออกห้าสามสี่นะคะ ห้าสามสี่น้องหวึงก็ไม่มีแล้วห้าสามมาออกข้างหน้าแล้วพี่น้องจ๋าอันนี้ก็หลุดนะคะ ส่วนล่างศูนย์ศูนย์หลุดไปนะคะ วี ไอ พี บนออกสองหกสอง เด่นหกมานะคะพี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็มาเนาะแต่ตัวเจาะน้องบึงไม่ได้เอาหกสองนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะส่วน วี ไอ พี ล่างออกเก้าสองอ่าเก้าสองมาตรงๆตัวที่น้องบึงชอบด้วยนะคะ อ่าเกือบแตกสี่น้อยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับสูตรมัดรวมเนาะ ก็เข้าที่เก้าสามน้อยเฉพาะกิจล่าง พิเศษเข้าตัวกลับล่างแล้วก็ วี ไอ พี ล่างเข้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าเข้าไปที่สามคู่เนาะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะ อ่าใครโชคดีกับสูตรนี้บ้างก็คอมเมนต์บอกน้องบึงด้วยเด้อพี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆอีกเนาะ อ่ะมาตามต่อกันของวัน ที่ยี่สิบสี่นะคะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะ อ่ะ มาดูตารางกำลังวันของสูตรมัดรวมนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมีสองนะคะ มีห้า มีหกแล้วก็มีหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปดเด้อพี่น้องจ๋า ศูนย์กับแปดวิ่งรูดด้วยนะคะใครจะนำไปวิ่งไปรูดสำหรับสูตรนี้ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าน้องหวึงก็แยกเป็นสูตรๆให้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่ารวมในที่คลิปเดียวนะคะ อ่าศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่าสำหรับแปดก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดแปดนะคะอ่าชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า เช่นเคยนะคะพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบตัวที่น้องหมึงจับคู่ให้เนาะก็สามารถเอาเด่นวิ่งรูดกับตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบนะคะ อ่าชุดกันก็จะมีแปดหก เจ็ดหก เก้าแปดแล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าอ่ามาดูตัวที่น้องหมึงชอบกันเนาะ ว่าจะชอบตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ อ่าศูนย์แปดนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมยกลงไปด้วยนะคะศูนย์แปดอยู่ข้างเทิงเด้อ หูจักบ่น้อเทิงเทิง อ่า สำหรับศูนย์ที่ชอบน้องหวึงชอบศูนย์ห้านะคะ อ่าศูนย์แปดนี่ก็มักเด้อพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็แปดแปด แปดสองนะคะ สำหรับชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงชอบเจ็ดหนึ่งกับแปดหกนะคะ อ่าสำหรับสูตรมัดรวมนะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ อ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าดูคลิปเดียวได้สามสูตรเลยนะคะพี่น้องจ๋าฝากด้วยนะคะ อ่าช่วงนี้งานยุ่งนะคะพี่น้องจ๋าก็ ทำคลิปแบบนี้ไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าเจอโฆษณาก็ฝากดูให้นิดนึงนะคะพี่น้องจ๋าเป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงด้วยนะคะ อ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเนาะ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ